อันนี้คือ Post-it นะครับ เป็น mini pad ขนาดเล็ก โค้ดชุดนี้ พี่จะให้ น้องแอมนะครับ คิดตัวเลขอะไรก็ได้ ขึ้นมาสัก2หลักอ่ะง่ายๆ2หลักนะครับคิดหรือยัง2หลักโอเค คราวนี้เอาปากกานะครับปากกา เขียนตัวเลขที่คิดลงไปตรงนี้ ในขณะนี้พี่จะไม่มองนะครับพี่จะไม่มอง เขียนลงไปให้ชัดๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยยังครับ ดึงเสร็จเรียบร้อยให้ดึงการ์ดที่เขียนแผ่นนั้นออกไปเลยครับผมเรียบร้อยแล้วพี่จะเก็บ โอเค ในมือพี่ไม่มีอะไรนะครับ ว่างเปล่า ช่วยยกมือข้างหนึ่งขึ้นมามือข้างที่ไม่ได้ถือนะฮะ แล้วคิดตัวเลขนั้นอยู่นะครับ พี่เห็นนะ ตัวเลขที่เขียนคือ37ใช่ไหมครับ ลองเปิดดูว่าใช่ไหมถ้าใช่โชว์กล้องเลยครับ อันนี้คือ mind reading นะครับคืออ่านใจนะครับ จะลองวาดเป็นภาพก็ได้นะครับ ลองดูไหมวาดภาพ